อุบลเมืองเฮานี่เป็นราชธานีแดนอีสานใต้ เมืองทำคนลือไว้งามน้ำใจไทยพี่น้อง ห้องหัวคึกคืนก้อง แห่เทียนม้วนแซ่ซองอนุรักษ์คันลองเมืองบ้านเฮา
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สำบายดีพี่น้อง ตอนนี้อยู่ในเมืองครับ อุบล อยู่ในเมืองอุบลนะครับ มาธุระแล้วก็ เฮ็ดธุระแล้วแล้วก็ว่างนะครับ ตอนบ่ายนะครับ ก็เลยว่าสิไป ตัดเทียนซอยเพิ่นนะครับ ต้นเทียนเนาะ อยู่วัดแจ้งนะครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ กำลังสิขึ้นออกจากธงสีเมืองนะครับ กำลังสิไปทางวัดแจ้งครับพี่น้อง วัดแจ้งนี่ก็อยู่แถวแถว สถานีตำรวจ อุบลราชธานีครับใกล้ๆโรงพยาบาลใหญ่นะครับ ไปซื้อกาแฟอยู่ครับว่างั้นก็เลย สิขับรถเลยขึ้นไปเลยนะครับ ฟ้าก็มืดฝนเด้ครับเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่มีข้าวสีเนาะแต่ว่ามาธุระในเมืองครับ อันนี้ก็ร้านอุบลโอซ่าครับพี่น้องร้าน ก๋วยจั๊บร้านไอ้ อาหารเช้านะครับเพิ่นขายฮอดบ่ายสองนะครับพี่น้องร้านนี้ ร้านที่ผมเคยมาดูๆนั่นแหละครับ มา พาแขกมากินข้าวเนาะ ต้มเลือดหมูห้าสิบบาทกับข้าวเปล่าถ้วยหนึ่งสิบบาทก็อิ่มแฮงแล้วพี่น้อง แบบได้หลายคัก ข้างหน้าเนี่ยครับพี่น้องก็วัดป่าใหญ่นะครับ วัดพระเจ้าอินแปงนะครับ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเป็นวัดหลวงนะครับ ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เมื่อตอนเดือนมีนานะครับ เพิ่น อ่าเพิ่นก็เอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้านะครับ มาทั่วอยู่อุบลสามมื้อสามคืนนะครับ อ่าตอนช่วงผมไปกรุงเทพพอดีครับบ่ได้มานะครับ วัดนี้บุคคลสำคัญสำคัญนะครับถามว่าอุบลนะครับ ก็จะต้องแวะมากราบไหว้นะครับ ตอนนั้นผมมาเห็นผู้ว่าชัชชาติอยู่นี่เนาะครับเนาะ มาถ่ายรูปน้องเพิ่นอยู่กับคำศรีกับเบาสุขนะครับ ผู้ว่าชัชชาติเพิ่นมา ข้างในอะสถาปัตยกรรมงามอีแห้งพี่น้อง เป็นวัดที่แบบงามอีหลีครับ สมเพิ่นเป็นวัดหลวงนะครับเนาะ แต่ว่าเราจะบ่ได้เข้าไปนะครับเราจะออกข้างวัด ไปวัด วัดเมืองอุบลนี่สิอยู่แบบจุ่มๆติดๆติดๆกันเลยนะครับ จักวัดจักวัดหลายแห่งครับพี่น้อง แถวโรงพยาบาลก็มีวัดแจ้ง วัดสารพัดนึก วัดนี่แหละครับ วัดเอ่อ วัดพระเจ้าใหญ่อินแปงหรือว่าวัดป่าใหญ่นี่แหละครับ วัดนี่แหละลงไปเนี่ยก็วัดธงวัดไอสุทัศน์ โอ้ยหลายวัดครับพี่น้องหลายวัดเฮียงครับพี่น้องเข้ากับเสเลียวซ้ายนะครับ อันนี้สถานีตำรวจครับก็ถัดจากสถานีตำรวจก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ครับ มาอีกอย่างหนึ่งก็เป็นวัดนี่แหละครับ วัดแจ้งพี่น้อง ที่เขาสิไปตัดเทียนกันเนาะสิถ่ายให้พี่น้องเห็นรอบบรรยากาศเมืองอุบลนะครับ เป็นแนวเนี่ยแหละวังหันที่เห็นเขากำลังประดับไฟนะครับ พี่น้องเขากำลังเตรียมงานนะครับ งานสิเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสิบกว่าเนี่ยครับ พี่น้องแต่ว่าเริ่มแสดงแสงสีเสียงกับสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะแห่สอง part เลยครับ part กลางคืนกับ part กลางเว็นนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวหลายนะครับ ถ้าจอง วี ไอ พี ก็จองจองตั๋วนะครับ พี่น้องเพราะว่ามันมีอัฒจันทร์ให้นั่งนะครับ แล้วก็มีโฮมมีพัดลมให้เขาเอิ้นจองตั๋ว วี ไอ พี ถ้าแบบอยากมาเบิ่งเลยก็มาได้ครับ เขาเจ้าสิฟ้อนอยู่หลายจุดอยู่สิแห่อยู่หลายจุดอยู่นะครับ มื้อวันที่สิบเก้าน่าจะเป็นมื้อโฮมเทียนนะครับ เอาเทียนไปโฮมกันอยู่ทุ่งศรีเมืองนะครับ นักท่องเที่ยวผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็อยากมานะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ พี่น้องชาวอุบลยินดีต้อนรับครับ วัดอยู่ขวามือเฮานี่ก็จะเป็นวัดวัดแจ้งนะครับ พี่น้องเฮาจะเข้าไปวัดนี่แหละครับ ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในครับ เพิ่นเฮ็ดฮอดเที่ยงคืนพุ่นเด้ครับ พี่น้อง เพราะว่าตอนช่วงนี้มันยังบ่ทันได้แบบของเพิ่นเพิ่นว่านะมันบ่ทันได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ซ้ำครับ มันก็จะแบบเพิ่นก็เฮ็ดฮอด ตั้งแต่เช้าฮอดเที่ยงคืนตีหนึ่งพู้นเนาะครับเพราะก็ที่ไปเนี่ยก็คือมาซอยเพิ่นตัดลายนะครับ ตัดลายแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าความละเอียดเฮ็ดแนวใดแต่ว่าผมกับพาบ่าวนุมาครับวัดนี้ที่ลงคลิปล่าสุดที่มามาตัดเทียนเนาะมื้อนี้วันอาทิตย์คนก็สิบ่หลายปานใดนะครับ นักเรียนก็สิบ่หลายปานใดเนาะเพราะว่าวันปกตินักเรียนหลายนะครับ นักเรียนมาเฮ็ดเก็บเอาคะแนนนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดซอยเนาะแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับ พี่น้อง มาหลาย สิจอดนี่แหละ หม้องจอดฮ่มฮ่ม กุฏิครูบาปะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือโรงเทียนนะครับ โรงเทียนเพิ่นใส่ ใส่เฮ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเต็นท์ ที่ประชาชนคนทั่วไปเข้ามาเฮ็ดนะครับ เข้ามาเฮ็ดกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างใน เพิ่นจะเปิดเพลงนะครับ พี่น้อง มันก็จะบ่ได้คักเท่าใดนะครับ นี่ก็ข้างหลังนะครับ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิได้พากย์เสียงแล้วเนาะ
ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
เพราะว่าช่างเทียนเพิ่นเปิดเพลงนะครับ
นี่เป็นแผงเช่าพระนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น อ่า รายละเอียดนะครับของ
เช่าบูชาพระนะครับ
อ่า สัตว์นะครับที่อยู่เทิง
เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งข้างใน
อ่าต้นเทียนนะครับก็จะเป็นพวกสัตว์ในวรรณคดีนะครับ
โอ้ฝั่งนี้เต็มเลย
หรือว่าในพระไตรปิฎกนะครับ
โอ้
แต่ละตอนนะครับแต่ว่าผมก็บ่รู้คือกันครับว่าตอน
นี่ครับพี่น้องแบบ อลังการงานสร้างแรงนะครับ
ตอนนี้ของของวัดแจ้งที่เพิ่นหยิบยกมาเฮ็ดต้นเทียนเนี่ย
ผมก็จะบ่ได้ถ่ายเข้าไปใกล้นะครับเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังเนาะครับเนาะ
เป็นของตอนใดของพระพุทธเจ้าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายให้เบิ่งใกล้ใกล้นะครับ ว่าการตัดเทียนแล้วก็เอามาแปะเนี่ย มันมีความละเอียดหลายส่ำใดนะครับ นี่ล่ะครับพี่น้อง สั่วสิได้แต่ละอันนะครับ แต่ละ แต่ละ แต่ละแผ่นนะครับที่ตัด แต่ละพิมพ์นะครับที่ออกมาแล้วก็เอามาแปะเรียงกันใส่ตัวหุ่นที่หล่อขึ้นมาด้วยปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ที่เป็นโครงเหล็ก แล้วก็หล่อปูนปลาสเตอร์ แล้วก็ อ่า เอาเทียน แผ่นเทียนมาโอบนะครับ แผ่นเทียนสีเหลืองเหลืองส้มส้มนะครับ มาโอบ แล้วก็เอาพิมพ์มาติดนะครับ แต่ละตัวหุ่นนะครับ มันมีความละเอียด แล้วก็มีความยากส่ำใดนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีความแบบว่าอ่อนช้อยละเอียดสวยงามนะครับ หุ่นแต่ละตัวนี่ใช้เวลาโดนนะครับ ตอนนี้ต้นเทียนนะครับก็ได้ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง ก็เหลือแค่เอาหุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดตัวหุ่นที่เหลือนะครับเทิงรถเนี่ย หุ่นสีเหลืองเหลืองส้มส้มอะครับ ที่เหลือทั้งเบิดเลยครับ ที่บ่ทันได้แปะ แล้วก็ตัวพญานาคอยู่หม้อง อยู่หม้อง อ่า ปราสาทนี่ครับ ก็บ่ทันได้แปะคือกันครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้อยู่ในตะกร้าสีขาวนี่สิเป็นแผ่นเทียนนะครับ ที่ ที่เขาตัดนะครับ ที่เขากดใส่พิมพ์แล้วที่เขาตัดมาไว้จะแปะนะครับ ไว้จะให้ช่างแปะนะครับ มื้อนี้ก็ผมก็มาเฮ็ดแปะ เอ้ย ผมก็มาตัดต้น ตัดไอ้แผ่นเทียนนั่นล่ะครับพี่น้อง ช่วยเพิ่นเบิดมื้อเลย อ่า ผมตัดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ จนฮอดห้าโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะครับ การ การกดแม่พิมพ์นะครับ กด อ่า ขี้ผึ้งใส่แม่พิมพ์นะครับ ให้ออกมาเป็นรูปนะครับ ช่างเพิ่นก็จะตัดขอบออกนะครับ ที่เป็นครีบนะครับ เพื่อที่จะลอกออกนะครับ นี่ครับพี่น้อง ลอกออกมาเป็นพิมพ์ที่เพิ่นกดลงไปนะครับ เพิ่นก็จะเอารวมไว้นะครับ แล้วก็จะเอาไปให้ อ่า ประชาชนทั่วไปหรือว่าช่างเทียนนะครับ เข้ามาตัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขี้ผึ้งที่อยู่ในคุนะครับ ที่ต้มแล้วนะครับ เอาก้อนขี้ผึ้งมาจุ่มไว้ในน้ำนะครับ แล้วก็เอามา อ่า หยิบมาใส่แม่พิมพ์แล้วก็มากดด้วยขวดนะครับ ขวดก็จะเป็นขวดแก้วนะครับ พี่น้องธรรมดานี่แหละ ต้องใส่น้ำเป็นโตหล่อนะครับ เพราะว่าน้ำนี่จะเป็นโตหล่อเทียนให้ ให้ ให้เทียนบ่ติดพิมพ์นะครับ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะครับพี่น้อง แล้วก็สิยกไปให้ อ่า ประชาชนทั่วไปหรือว่าช่างนะครับ ตัดอยู่ทางนอกนะครับ ตัดก็จะใช้แท่งเหล็กนะครับ อันนี้จะเป็นหม้อต้มเทียนเพิ่นครับพี่น้อง หม้อต้มเทียนเพิ่นเนาะ อันนี้ที่เห็นวางอยู่นี่ก็คือเป็นเทียนที่เขาตัดมาแล้วเด้พี่น้องนี่ แต่ละพิมพ์แต่ละลายนะก็จะบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็จะมาเบิ่งช่างเพิ่นแปะนะครับ แปะใส่หุ่นนะครับ มาแปะทีละชิ้นละชิ้นนะครับ ต้องใช้ความพยายามนะครับ แล้วก็ความอดทนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่สิได้หุ่นแต่ละโตสิแปะแล้วแต่ละอย่างแต่ละอันนะครับ นี่ครับพี่น้องต้องให้เทียนข้างในมันจะอ่อนนะครับ เพื่อให้เทียนประสานกันกับตัวเทียนที่แม่พิมพ์ที่แปะนะครับ เขาเอิ้นว่าติดพิมพ์นะครับ จะถ้าเห็นคักๆเลยพี่น้อง นี่เพิ่น เพิ่นจะแปะเข้าไปแต่ละลายช่างมันก็จะ อ่า มีโน้ตฮาวหรือว่ามีความรู้เฉพาะตัวนะครับ ว่าตัวหุ่นตัวนี้แปะลายใด ตรงนี้สิแปะลายใดนะครับ เสื้อสิแปะลายใด อ่า ไอ้ตรงชฎา ตรงหัวน่ะสิแปะแนวใดนะครับ ตรงเกี่ยวยอดอิหยังต่างอย่างสิแปะแบบใดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเพิ่น โต๊ะช่างเพิ่นกดพิมพ์นะครับ จะมีพิมพ์หลายแบบนะครับ หลายอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นเทียนนะครับ มันสิอ่อนเด้ครับพี่น้อง เทียนอยู่ในคุนี่มันสิเป็นอ่อนๆล่ะ เพื่อที่เพิ่นปั้นปั้นแล้วก็เอาไปวางใส่พิมพ์แล้วก็ใส่ขวดกดเนาะ เนี่ยครับช่างเพิ่นก็จะหยิบออกนะครับ นี่ครับพี่น้อง หยิบออกแล้วก็ปั้น แล้วก็เอาไปวางใส่พิมพ์แล้วก็กดใส่ขวดค่อยๆกดลงนะครับ แต่ละอย่างนะครับ ต้องมีความชำนาญเฉพาะ เฉพาะตัวนะครับ นี่ครับ กดแล้วมันก็สิเอาวางรวมไว้ มีหัวนาคนะครับที่แล้วสามหัวนะครับ กว่าจะติดแล้วนะครับ มีความละเอียดแรงนะครับพี่น้อง เราสิไปตัดนะครับ เดี๋ยวเราสิไปตัดเทียนนะครับ ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการแกะนะครับคร่าวๆนะครับ ว่าแกะวิธีการแกะแกะแนวใดนะครับ ผมบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ผมก็เลยได้แกะมาเบิ่งเป็นตัวอย่างให้เบิ่งประมาณนี้ล่ะครับ พี่น้อง มันก็สิยากนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้สองมือเนาะครับพี่น้องหลังจากไปแกะเทียนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งจนฮอดห้าโมงแลงนะครับ พี่น้องตอนนี้ มาแวะเข้าห้องน้ำนะครับแล้วก็สิออกเมือนะครับ เมื่อยครับพี่น้องส่วนสิแกะได้แต่ละพิมพ์แต่ละแผ่นนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ ช่างเขาเจ้าแฮงเมื่อยกว่านี้นะครับ เพราะว่า กดพิมพ์แล้วก็ต้องมาตัด ตัดแล้วก็ต้องมาแปะ มันมีความยากง่าย เอ้ย มันมีความยากนะครับ พี่น้องแต่ละแต่ละประเภทแต่ละต้นเทียนนะครับ ต้นเทียนปีนี้นะครับก็จะแบ่งประเภทการแข่งขันออกเป็น อ่า สามประเภทนะครับ ก็คือ อ่า แกะสลักขนาดใหญ่นะครับ ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ต้นเทียนโบราณนะครับ ต้นเทียนโบราณนี่สิรู้สึกว่า อ่า ต้นเทียนสิเอาเทียนเฮ็ดอยู่ครับ แต่ว่าพวกสัตว์อิหยังต่างๆนี่สิใช้ใบตาลนะครับ เป็นโต เป็นโตประกอบเป็นโตเฮ็ดนะครับ โดยหลักๆพื้นฐานก็ใช้คือกันครับ โครงสร้างก็เป็นเหล็กแล้วก็ปูนปลาสเตอร์นะครับ ที่หล่อมานะเป็นโตหุ่นแล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็น อ่า เทียนหรือว่าเป็นใบตาลนะครับ พี่น้อง ที่ผมเฮ็ดมื้อนี้ก็จะเป็นติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับ ของวัด ของวัดแจ้งนะครับ พี่น้อง วัดแจ้งก็อยู่ใกล้ๆ อ่า สถานีตำรวจนะครับ อยู่ใกล้ๆไอ้ อ่า โรงพยาบาลนะครับ พี่น้อง ผมก็มาเฮ็ดวัดแจ้ง เฮ็ดปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ พี่น้อง ก็ถือว่าได้บุญนำนะครับ พี่น้อง ถือว่ามาซอยเพิ่นนำนะครับ วัดแจ้งที่ผมเลือกมาเฮ็ดวัดแจ้งเพราะว่าหนึ่งมันสะดวกสบาย สองก็คือสถานที่เพิ่นจัดไว้ให้ อ่า ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมนะครับ เพิ่นจะค่อนข้างบริการดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำในนะครับ ที่ให้แขกกินนะครับ หรือว่าจะเป็นพัดลมนะครับ หม้องอยู่หม้องนั่งนะครับ ที่เฮ็ดนะครับ เพิ่นค่อนข้างสิเฮ็ดดีเลยล่ะครับ พี่น้อง กะถ้ามื้อแห่เทียนเราก็สิได้ภูมิใจเดะพี่น้องว่าเราอย่างน้อยต้นเทียนต้นนี้นะครับเรามีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนร่วมในการเฮ็ดในการ อ่า เป็นส่วนหนึ่งแหละครับ ในการตัดเทียนนะครับให้เพิ่นแปะนะครับ มันก็สิมีความภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ได้บุญพร้อมนะครับ ที่สำคัญเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เลยแบบว่าอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ ที่หลายคนที่อ่าบ่ทันได้มีหม้องเที่ยวนะครับ วันหยุดเข้าพรรษานะครับก็อุบลนะครับ ก็อยากให้อุบลนะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ อ่า ที่สิมาเที่ยวนะครับ ประเภทอ่างานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้สิแห่สองมื้อนะครับยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพิเศษพิเศษเลยครับ เพราะว่าแต่ละปีนักท่องเที่ยวค่อนข้างจะหลายนะครับ มันแบบว่ามันก็เบิ่งบ่เบิดนะครับ มันหลายขบวนมันซาวสี่ซาวห้าขบวนนะครับพี่น้อง มันทนแต่สิยืนเบิ่งนะครับ ถามว่าผมเป็นหยังปีที่แล้วผมเป็นหยังคือแบบว่าถ่ายได้หลายขบวนนะครับ เพราะว่าผมมี list ของขบวนแห่เทียนนะครับ ผมจะ list ว่าขบวนนี้ขบวนนี้ผมต้องการเบิ่งพอมันว่าง ผมก็จะไปหากินข้าวไปหาพักผ่อนนะครับ แล้วก็กลับมาถ่ายใหม่นะครับ นั่นล่ะ มันก็เลย ผมก็เลยถ่ายได้หลายนะครับ ปีแล้วนะ ปีแล้วก็คือแบบถ่ายได้ประมาณเกือบสิบกว่าขบวนนะครับ ปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิทนทนถ่ายได้ทุกทุกขบวนบ่ครับ แต่ว่าก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ มีทั้งยามกลางเว็นกลางคืนนะอ่า มีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ในการแห่เทียนพรรษาพาดกลางคืนก็จะเป็นอ่าซื้อบัตรเข้าชมนะครับ มีอัฒจันทร์ให้เบิ่งนั่งเบิ่งแบบ แบบ วี ไอ พี เลยอะครับ พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเที่ยวได้นะครับ แห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีของเฮาปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ปีนี้ก็พิเศษนะครับ ก็คือแห่สองมื้อนะครับเชิญชวนได้ครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนการอ่าตัดตัดพิมพ์เทียนนะครับ ต้นเทียนติดพิมพ์ขนาดใหญ่ของวัดแจ้งเนาะก็ต่างไปเอาบุญนำครับพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ผมก็สิเก็บบรรยากาศไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นั่นเด้อครับ พี่น้องบ่กดข้ามโฆษณานะครับ ที่สำคัญก็มีหยังก็มาคอมเมนต์เว้าจากันได้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย